สวัสดีครับพบกับผมในช่อง YouTube First_Amp_Pro Audio ครับ วันนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอ FA เมืองชัยภูมิ คลิปนี้เป็นคลิปแรกจากสตูดิโอครับ วันนี้ผมสิพามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ XDi 240 พัด ตัวเล็กสเปคเทพ Power Amp ตัวนี้จะมีคุณสมบัติเป็นไง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งข้างในกันก่อนครับ XDi 240 พัดนะครับผมเป็นแอมป์ switching นะครับผมตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาแค่ 7 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ เป็น switching นะครับ switching Class D นะครับผม ระบบระบายความร้อนนี่ มีพัดลมให้ถึง 4 ตัวครับ สำหรับ XDi เป็นขยาย Class D นะครับผมภาคจ่ายไฟแบบ switching ภาคจ่ายไฟนะครับผมภาคจ่ายไฟจ่ายกำลังสูงสุดได้ถึง 2,400 วัตต์ครับผมถ้ากำลังเกินนะฮะภาคจ่ายไฟจะทำการ shutdown และจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับผม สำหรับภาคขยายครับผมเป็นภาค D นะแบบ 2 ช่องนะครับผมสามารถจ่ายกำลังสูงสุดได้ฮอด 1,800 วัตต์นะฮะ จุดเด่นของ XDi นะครับคือมีวงจร Hard Limit จะทำงานเมื่อวงจรขยายทำงานใกล้จุดคลิปนะครับผมเพื่อไม่ให้เสียงแตก พร่าเบอร์นะครับ ตรงนี้สิมีให้ ครับผมต่อไปนะครับผมเฮามาเบิ้งนะครับว่ามี ช่องอะไรให้เสียบยังไงนะฮะ นี่ครับ สำหรับตัวนี้เป็นปลั๊ก AC ครับผมปลั๊ก AC ไฟเข่านะครับแล้วก็มีพัดลม4ตัวนี่นะครับผม สัญญาณเข้านะครับผมสัญญาณเข้า Channel A Channel B นะครับสามารถลิงก์ออกไปแท่นอื่นหรือว่าลิงก์เข้ามาใส่เป็น Channel เดียวกันนี่ก็ได้นะครับ ใส่งานง่ายครับผมเป็นแอมป์ปกติทั่วไปครับผม ใส่งานง่ายนะฮะ สำหรับด้านหน้าก็บ่มีหลายครับผมก็มีไฟแสดงสถานะเหมือนเดิมนะฮะมีชุดถ้า protect ถ้าเครื่องมีปัญหามันก็ขึ้นบอร์ดเป็นไฟ protect อยู่นี่นะฮะ อันนี้ Channel A Channel B ถ้าไฟติดก็แสดงว่าพร้อมใช้งานปกติแล้วนะครับ นี่ก็สวิตช์เปิดปิดนะครับ โอ้สวยงามครับผมใช้งานง่ายน้ำหนักเบานะฮะ สำหรับ XDi ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับขับเบสกลางแหลมได้หมดเลยนะครับผมเบสกลางแหลมมอนิเตอร์นะฮะเสียงน้ำเสียงออกมาดีนะครับผมกำลังวัตต์กับ เสียงอิ่มบ่อิ่มกับตามกำลังวัตต์นะครับผม ตัวเล็กเสียงดีเสียงใสนะฮะตัวนี้โอ้เอาไปขับมอนิเตอร์กับว่าไอภัยครับผมขับเบสในงานคาราโอเกะ โต๊ะจีน 3 4 5 โต๊ะอย่างนี้ก็ได้ครับขับเบสข้างละ2ดอกนะฮะขับกลางแหลมทั้งที่ครับ เสียงดีครับใช้ได้เลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นงานในฮอลในโดมครับผมยกเข้าไปใน rack mix rack pre rack cross rack EQ นะครับสามารถเข้าไปได้เลยครับผม สวยงามกระทัดรัด สำหรับ XDi ตัวนี้นะครับผมเอาไปขับเบส ขับเบส18 นิ้วข้างละ2ดอกนะครับ ได้พอดีครับผมเบส18 นิ้วข้างละ2ดอก15 นิ้วข้างละ2ดอกนะครับหรือไปขับเสียงกลางก็ได้ผมเสียงกลาง15 นิ้ว12 นิ้วนะครับข้างละ2ดอก3ดอกนะครับก็เบิ่งที่กำลังนำเด้อว่าให้มัน match กันนะครับขับแหลมก็ดีครับผมขับแหลมก็ดีครับตัวนี้เสียงดีเลยทีเดียวครับข้างละ4ดอกนะครับถ้าเป็นแหลมนะครับหรือไปขับมอนิเตอร์ครับข้างละ1ใบ2ใบ3ใบแล้วแต่งานครับผมงานหนักงานเบาก็ไปเลือกใส่กันเด้อแต่เสียงนี่ออกได้ทุกเสียงครับตัวนี้เสียงดีมากๆวันนี้เขาไปลองฟังเสียงนะครับผมว่าน้ำเสียงเป็นไดนอกว่าผมขี่โม่มาเนี่ยมันที่ เป็นคืออย่างผมว่าบอนะฮะ เสียงมันดีหลีแม่งนอน เสียงไปเลยเอาครับ สายสเปคคอนอยู่ใส เสียงดังดีดังมวน XDi 240 พัด นะครับ แบบนี้คือ พร้อมใช้งานนะครับ แบบนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะฮะ เหมาะกับใช้งานทั่วๆไปครับผมเหมาะกับใช้งานทั่วๆไปเลยนะครับ XDi 240 พัดจะขับเบสอะไรก็ได้ผมเล่นงานคาราโอเกะเล่นงานเครื่องไฟหรือว่าเปิดฟังในบ้านชิวๆครับผม สามารถเอาไป เสียบไฟบ้านเล่นได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับราคาของ XDi 240 พัดตัวนี้นะครับ ราคาเพียง 10,000 บาทเท่านั้นเองป๊าดโถโถโถมาถือกระดอกกระเดียถึงพอเนี่ยเอ้ย งามปะนี่ราคาแค่ 10,000 บาทพูดละการรับประกันครับ รับประกันนี่1 ปีฟรีค่าแรงค่าอะไรครับเขามีเขียนบอกไว้อยู่เด้อครับว่าท่านซื้อไปตั้งแต่มือใดนะครับ เขา มารับประกันนี่ฟรีค่าแรงค่าอะไรนาน1 ปี หลังจาก1 ปีครับผมเขาดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานไม่ต้องห่วงว่าท่านจะบ่มีหม่องจะซ่อมนะครับสามารถส่งกลับมาได้ตลอดครับไม่ว่าท่านจะซื้อมือหนึ่งมือสองมาหรือซื้อมือสามมือสี่อย่างไรก็ได้ครับผมสำหรับของแถมครับพูดแล้วสาย AC เข้า เสื้องามๆจาก FA นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงาน First_Amp_Pro Audio ด้วยนะครับ แล้วก็ผู้ใดสงสัยสนใจเรื่องใดนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เด้อว่าท่านอยากจะเบิ่งคลิปอย่างต่อไปหรือมีอะไรแนะนำนะครับผมฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ